สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนเลยเด้อ วันนี้พามาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้หมายหลังบ้านครับ พู้นล่ะ ใส่มาแล้วครับ พู้น ใส่มาติ มาฮอดนี่ครับ พู้นครับ ยาวไปพู้นแหละ จนถึงกอไผ่ตะกอพู้นแหละครับ หม่องนี้หมายหลังบ้านครับ หมายเก่าหมายเดิม หมายทำมาหากินเนาะ บ่ได้ไปไสกะสิเลาะๆแหละๆอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ใส่ไปข้างบ่อกบพู้นนำเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ใส่ไป อ้อมไปตรงนี้ครับ อ้อมสา ตรงนี้สิเป็นสาใหญ่เนาะ เป็นสาใหญ่หลังบ้านนะแม่เองเลย แล้วก็ตรงพู้นสิเป็นสาน้อยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ไปทางคันนี่ล่ะ เดี๋ยวไปตามลุ้นตามตอนใส่กะ เดี๋ยวให้เบิ่งจากหลังหนึ่ง ที่น้าเมใส่เนาะ เป็นเหยื่อฮวกครับ นี่เด้อ เนี่ยเห็นบ่เนาะ เดี๋ยวซูมก่อน นี่ครับ นี่ ให้ฮวกมันจมลงไปในน้ำเลยนะครับ ให้ตัวเบ็ดมันจมลงไปในน้ำหน่อยหนึ่ง นี่เด้อ ที่น้าเมใส่ครับผม สำหรับเหยื่อฮวกเนาะ ก็สิใส่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปตามเบิ่งตอนยามกันครับผม ยามเบ็ดกันครับ ยามเบ็ดหลังบ้าน ลูกน้อง ไปคือเก่าครับ ไปมา นี่มา ยามเบ็ดมา หลังแรกครับ หลังบ้านเลย เป็นจั่งใด ฮวกยังอยู่ครับ โอ้ ฮวกยังอยู่ หลังนี้ฮวกก็ยังอยู่ครับ อู้ ฮวกยังอยู่ครับ เบิ่งสองตัวนี่เพิ่นสิไปฮอดไส หยอกกัน ม่วนเพิ่นเนี่ย เดี๋ยวไปยามเบ็ดกันครับ เดี๋ยวหลังไหนถืกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งคันเบ็ดจมลงไปพุ้นเลยครับ หลังนี้มีอาการครับ อยู่สาน้อย ข้างสาน้อยเนาะ เบิ่งครับ เดี๋ยวสิลงเอาเบิ่งครับ เป็นไง โอ้ เบ็ดจมลงไปเลยครับ นี่ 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 อยู่บ่ เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เด้ โอ้ บ่มีแนวตักครับ อยู่บ่เนาะ มันคือเงียบแท้ โอ้ย บ่อยู่แล้วครับ โอ้ ตายแล้ว โอ้ ตายแล้ว เฮ้ย บ่อยู่ครับ โอ้ เสียดายครับ เมื่อกี้ยังดิ้นดุยดุยดุยอยู่ไหม โอ้ เสียดายครับ ไป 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 บ่เป็นหยังครับ ไปต่อ มีอาการครับ มีอาการดิ้น ดิ้น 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 มีอาการ อยู่บ่ เงียบ แม่นไปอีกแล้วติ เงียบเงียบ อู้ นี่ครับ อยู่ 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 นี่ครับ นี่ครับ ใส่สวย ใส่สวย นี่ครับ สวยเลย เก็บครับ นี่ครับ ใส่สวยอยู่ สวยเลยครับ เก็บ เก็บ มีแต้มแล้วครับ มีแต้มแล้ว ดึงเบ็ดเลย ดืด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  ปลาหยัง มาลุ้นกันครับ ปลาหยัง เฮ้ย เฮ้ย อู้ นี่ครับ นี่ ปลาค่อครับผม ใส่สวย ใส่สวย นี่ครับ แต้มหนึ่งครับผม แจ๋วเลยครับผม แต้มนี้ เก็บครับ หลังนี้มีอาการอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้มีอาการ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับ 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 มาอีกแต้มแล้วครับผม สวยเลย นี่ครับ อีกแต้มหนึ่ง สวยๆ ครับ เก็บเลย โอ้ ดิ้น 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 หมานอยู่ครับ ใส่หลังบ้าน เหยื่อฮวกเฮาบ่ได้ใส่โดนแล้วครับ ไปข้างนอกมา บ่ค่อยได้ใส่อยู่บ้าน พอดีฮวกเหลือครับ ใส่อยู่บ้าน เติมเหยื่อครับ หลังนี้มีอาการ หลังนี้มีอาการ ดึงดึง ตึงตึงตึง อยู่บ่นี่ อุ้ย อยู่ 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 อู้ นี่ครับ นี่ นี่ครับผม มาอีกแต้มหนึ่งแล้ว ปลาค่อครับ เก็บครับ หลังนี้ดิ้นครับ ดิ้น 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 นี่ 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 มีอาการครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกัน
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ นี่ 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 อุ้ย ปลาดุกครับ อุ้ย ปลาดุกครับ นี่ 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 ใส่สวยเลยครับผม นี่ครับ ปลาดุก ใส่สวยเลย อุ้ย ตัวใหญ่ นี่ครับ ดึงขึ้นมาเมื่อกี้ นึกว่าปลาน้อย เห็นดึงดึบๆ ปลาดุกครับ ใส่สวยเลย เบิ่ง อู้ ดิ้น นี่ครับนี่ อู้ ใหญ่แฮงเลยตัวนี้ ใส่ได้เลยครับ ตัวใหญ่เลยล่ะ อ้วนปึกเลยครับ ไปเก็บก่อน โอ้ โอ้ย โชว์ อู้ ดิ้นครับ ใส่ถุงเลย เรียบร้อย ดุกครับ ตัวใหญ่เลย แจ๋วครับ ตอนเช้ามาได้บักดุกใหญ่ ตัวใหญ่เลย